ปอกกะหล่ำใส่ถุงเด้อพี่น้องเอ้ย กะหล่ำใส่ถุงนะคะ อยากกะหล่ำก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลย ทำได้หลายอย่างนะคะ ทำเมนูกับข้าวได้หลายอย่าง อันดับหนึ่งก็เอาไปต้ม ไปนึ่ง ไปผัด ไปแกง ต้มจืด แกงส้ม กินกับขนมจีน กินกับแกงวุ้นเส้น กับป่นกับแจ่วได้หมดละพี่น้อง เป็นพวกผัก เขาบ่มีผักก็งวกหน้างวกหลังเลย เข้ากะเดิกมื้อนี้พี่น้อง เข้ากะเดิก ลูกขึ้นไปนอนหมดแล้วล่ะ เหลือแต่ยายผู้เดียวอยู่ตาราง เขาฟ้าวนอนฟ้าวตื่น นอนให้ได้ 5 ชั่วโมงมื้อหนึ่ง บ่ซั้นมันก็สิเป็นลมเป็นอากาศไป ต้องตื่นแต่เช้า ตี 5 ตื่นแล้ว บางทีก็ตี 4 ครึ่งพี่น้อง ฟ้าวลุกฟ้าวตื่น เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ลำบากจักหน่อยเนาะ ได้อยู่ดีกินดี อยากหยังก็ได้ซื้อกิน เนี่ยก็ยังหัวกะหล่ำ หัวเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยเนี่ย หัวใหญ่มากๆ หัวละ 3 กิโลพุ้นนะพี่น้อง หัวละ 25 บาท ไอ้เซ่ คักงามเลย ใหญ่ สวยมาก กินก็อร่อย ใส่ถุงพี่น้อง บ่วางบ่หมดดอก รถพุ่มพวงต้องห้อย บ่ห้อยก็มัดบ่หมด บ่ห้อยก็บ่ได้หลาย มันบ่คือตลาดเด้ สดจากรถพุ่มพวงนะคะ